สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักตัวเองผ่านไพ่กันนะคะ อยากให้ไพ่เป็นตัวเชื่อมนะคะ ให้คุรุจากไพ่นะคะ บอกเราหน่อยเนาะว่าตอนนี้จิตใจของคุณเป็นยังไงคะ เรามาเจอกันไม่มีอะไรบังเอิญเนาะ ลองมาดูกันนะคะ สัก3กองนะคะ เลือกกันเลยนะคะ ไพ่กับผ้านี่ลายเดียวกันเลยนะ <laughs> อาจจะดูแบบ ตาลายนิดนึงนะคะ นะ1 2 3เลือกกันเลยนะจ๊ะ โอเค อันนี้เรามีไพ่อีกสำรับนะ ชื่อไพ่เราจะตั้งชื่อให้น้องไพ่นะคะ นี่ น้องคนสวยนะคะ ส่วนอันนี้คือ น้องเบิกบานนะคะ เราจะเปิด2สำรับดีไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า คำตอบ เราถึงไหนแล้วเราอาจจะเปิดเพิ่มนะ โอเค กองหนึ่งเขาสื่อสารว่าอะไรเอ่ยนะคะ เรามาดูกองหนึ่งกันก่อนนะคะ ใครเลือกกองหนึ่งนะคะ10ถ้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ในใจของคุณเนาะ ในใจของคุณในชีวิตของคุณตอนนี้ เดี๋ยวนะคะ ในใจของคุณในชีวิตของคุณตอนนี้ น่าจะมีความสุขดีนะคะ ครอบครัวสุขสันต์ happy ending เนาะ หรือในใจคุณก็รู้สึกว่าฉันอยากมีครอบครัวที่มีความสุขนะคะ คุณได้เจอเพื่อนนะคะ ได้เจอเพื่อน ได้เจอ partner หรือครอบครัวค่ะ ทั้ง จะมีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยนะ น่ารัก น่าเอ็นดูเชียร์นะคะ สุขสันต์ครบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ กองหนึ่งประมาณนี้นะ แล้วเราจะเปิดเพิ่มให้นะคะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ จะมีสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนแบบ ไม่ค่อยเอาอะไรมาใส่ในหัวมากนะ เนาะ ก็มีแต่เรื่องแบบเบาๆเข้ามาในชีวิตด้วยแหละ ถ้าเป็นช่วงเนี้ย ดีงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่มันก็จะสื่อสารได้หมดนะคะ ท้องฟ้าสายรุ้งก็จะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณตลอดเนาะ มันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ คนเราทุกคนนะคะ อะไรที่เข้ามาในชีวิตเราก็คือ ณ ปัจจุบันก็คืออดีตของคุณนะเนาะ คุณทำอะไรกับอดีตไว้ ปัจจุบัน ก็จะมาแบบนั้น แปลว่าอดีตคุณเป็นคนที่แบบวางรากฐานที่ดี จิตใจที่ดีนะคะ มันก็เลยดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ เนี่ยครอบครัวน่ารักมากๆเลย เราจะมาขยายไพ่จากน้องคนสวยกันนะคะ ให้น้องคนสวยขยายให้เราอีกนิดนึงนะคะ น้องคนสวยเปิดอีกสักใบนะคะ น้องคนสวยบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่โชคดีแล้ว แถมยังเป็นผู้หญิงเก่งเนาะ อะไรที่คุณได้หว่านไว้นะคะ กิจการ การงานที่คุณได้ทำไว้อะค่ะ มันกำลังจะงอกเงยนะคะ เนาะ ปันผลก็จะเกิดขึ้นนะคะ หุ้นที่คุณลงทุนไว้ หรือฉลากออมสินที่คุณได้ลงทุนไว้ก็ลองไปตรวจบ้างนะคะ จะมีทุกอย่างจะมีการงอกเงยเนาะ ธุรกิจที่คุณทำอะค่ะ เริ่มที่จะมีลูกค้า ติดคุณแล้วนะ ลูกค้าจะเริ่มมา หาคุณแล้วนะ มันเป็นผลผลิตที่คุณจะได้รับค่ะ มันจะมีค่อยๆขยายตัวออกมานะคะ ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจคุณบ้างนะ คุณอาจจะกังวล มากนะคะ เขาก็บอกว่า ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณเป็นธาตุดินเนาะ อันนี้จะเป็น มันเหมือนแบบธาตุน้ำมันก็จะนิ่งๆใช่ไหม เป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยอะไรมากมายเนาะ พอได้ใบนี้มาก็เป็นธาตุดิน ธาตุดินนี้ก็ยิ่งเป็นคนที่มั่นคงมากเลยค่ะ คุณทำอะไรวางแผนอย่างมั่นคง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะแน่นนะคะ มันจะแน่นไม่โอนเอ็นไปไหนเลย ทำใจให้เบาๆนิ่งๆนะคะ เนี่ยแฮปปี้มากๆเลยค่ะ กองหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ใครมาเจอกองหนึ่งนี่ ตรงไม่ตรงมาแชร์กันฟังด้วยนะคะ ว่าเป็นแบบนี้ไหมเนาะ ชีวิตช่วงที่คุณเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลสงสัยนะคะ อะไรที่คุณลงทุนไปมันกำลังจะงอกเงยนะคะ มันกำลังจะมีข่าวดีให้คุณแน่นอน ใช้เวลาหน่อยนะคะ ธาตุดินก็เป็นคนหนักแน่นนะ ทุกอย่างค่อยๆค่อยๆก่อร่างสร้างตัวด้วยความหนักแน่นนะคะ ไม่ต้องกังวลสงสัยเนาะ อยู่นิ่งๆค่ะ แล้วมันจะดีเองนะคะ มั่นใจมั่นคงนะคะ ครอบครัวก็น่ารัก ธุรกิจการงานก็ดีงามนะคะ กองสองสิคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว้าว เขาบอกว่า คุณเป็นคนที่ จิตใจดีเนาะดูสิสนุกสนาน รักผู้คนนะคะ รักผู้คนจิตใจดีสนุกสนาน ชอบเที่ยวสนุกสนาน ชอบลุยนะคะ เป็นคนไม่ค่อย กลัวเกรงอะไรเนาะ อยากทำนู่นทำนี่ ก็ทำค่ะทำตามความฝันของตัวเองเนาะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์กับตัวเองอ่ะ เหมือนกับว่าเป็นคนอิสระอะค่ะ และเป็นคนที่ จะไปซ้ายไปขวาอยู่ที่ใจฉัน ฉันชอบอะไรฉันก็ทำอะไรเงี้ย แต่เขาก็ บอกว่าก็มีสตินิดนึงแต่ไพ่ใบนี้มันก็เหมือนแบบฉันไม่สนใจอ่ะฉันจะไปอ่ะฉันเป็นคนแบบเชื่อมั่นตัวเองมากอ่ะอยากทำอะไรฉันก็จะทำอะไรเงี้ยเหมือน ธรรมดานะเราเป็นคนมั่นใจอะเนาะเราเป็นคนแบบเกิดมาชาตินี้ทั้งทีก็เอาให้มันเต็มที่กับชีวิตไปเลยเนาะ นี่นะคะแต่คุณไปไหนคุณก็จะห่วงคนข้างหลังเนาะก็ไปเป็น ยังไงอ่ะมีทีมก็ถ้ามีจะเป็นเจ้าหัวหน้าก็ไม่คิดจะไปคนเดียวหรอกเอาลูกทีมไปด้วยแน่นอนอะไรเงี้ยเป็นคนรักลูกน้องนะคะสนุกสนานไป มีโลกให้ผจญภัยอีกมากมายนะคะเขาก็บอกว่าคุณชอบเที่ยวชอบผจญภัยเนาะอยากไปนู่นไปนี่เนาะไม่ได้ชอบอยู่ตรงนี้แล้วนะที่ที่คุณอยู่อ่ะคุณไม่อยากอยู่แล้วอาจอยากจะเปลี่ยนการงานถามว่าเปลี่ยนได้ไหมถ้ามีความคิดอยากเปลี่ยนหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆเขาก็บอกว่าทำไปเลยเพราะว่ามีคนบอกว่าอย่าไปคุณก็จะไปเพราะคุณเป็นคนชอบลองเนาะมันจะมี ความร่มเย็นนะคะมีโลกสวยงามรอคุณอยู่อยากลองทำเลยค่ะอย่ากักขังความรู้สึกของตัวเองเนาะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้เนาะ ให้เดินออกไปเลยค่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมันจะมีทางต่อไปเองนะเขาบอกแบบนี้นะใครมาเจอไพ่ใบนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะจ๊ะ อยากเปลี่ยนงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยากตอนนี้อยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไปเปลี่ยนแปลงเลยนะคะไม่ต้องกังวลสงสัยนะคะอ่ะ ให้น้องคนสวยช่วยมาขยายอีกนิดนึงนะคะ ช่วยขยายอีกนิดนึงนะคะขยายขยายจ้า ว้าว ถ้าคุณเดินทางออกไปคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอ partner ที่ดีนะคะ จะเจอสิ่งใหม่ๆที่ถูกใจคุณ ใบนี้ค่ะมันจะหมายความว่าคุณจะไม่ยึดติดที่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะคนที่เข้ามาหาคุณนะคะมันคือโอกาสนะคะมันคือสิ่งดีงามอย่ากักขังความคิดของตัวเองนะคุณจะเจอมิตรภาพที่ดีอาจจะเป็นคู่รักนะคะที่ดีเพื่อนที่ดีงานใหม่ที่ดีเนี่ยค่ะมันก็ตรงมากนะคุณอยากเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เขาบอกว่าไปเลยคุณจะเจออะไรใหม่ๆ ที่มันโดนใจคุณแล้วคุณก็จะมีความสุขอีกครั้งนะคะ สุขมากๆสนุกสนานกับชีวิตจงออกไปทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะก้าวออกไปนะคะไปสนุกกับโลกภายนอกมีอะไรมากมายนะดูสิ ดีงามมากเลยนะคะแล้วก็มี คนที่คุณเจอค่ะเป็นมิตรกัลยาณมิตรทางจิตวิญญาณที่ว่าครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนนำพาให้คุณมาเจอกันด้วยนะคะมันจะแบบดีงามร่มเย็นนะคะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเข้าใจกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ โอเคดีงามมากเลยค่ะใครได้ชุดเบอร์2นี้ก็ดีนะคะ ต่อไปกอง3นะคะกอง3คนที่เลือกกอง3นะคะ ว้าว คนนี้วันๆคิดแต่เรื่องเงินเนาะคิดแต่เรื่องฉันอยากทำมาหากิน ฉันอยากมีเงิน เป็นเจ้าชายที่แบบวันๆคิดแผนจะหาแต่เงิน แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเงินด้วยนะ ถามว่าเงินในที่นี้หมายความว่า ทรัพย์สินสมบัติ หรืออาจจะเป็น มีบ้าน มีอะไรที่คุณกำลังที่จะต้องเอาไป ยังไงอะหาเงินหาทองเพื่อจะไป ดูแลบ้านหลังนั้น ดูแลทุ่งสวนของคุณทำให้กิจการของคุณใหญ่โต คุณมีกิจการ เยอะมากอะคนที่มาเจอเนี่ย มีภาระเยอะแยะก็เลยต้องหาเงินเยอะ แต่คุณก็มีเงินอยู่แล้ว แต่คุณก็อยากหามันอีกเนาะอันนี้ใครมาเจอไพ่ใบนี้อาจจะรู้สึกว่าธุรกิจที่ทำอยู่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยากจะขยายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาให้น้องคนสวยนะคะ ช่วยเปิดนะคะ น้องคนสวยช่วยบอกหน่อยสิคะว่าขยายกองสามให้หน่อยนะคะ ขยายกองสามให้หน่อยเนาะ กองสามเขาอยากรู้อะไรนะคะ โอเค แม่หมอก็ หลายใจ <laughs> โอเค กองสามเขาบอกคุณว่า คุณนะคะ เขาบอกให้ใจนิ่งๆนะ นิ่งๆ และทุกอย่างที่คุณอยากได้และปรารถนามันจะมานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยดีงามมากนะคะ ดีงามทั้งสามกองเลยนะเนี่ย โอเค คุณเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้วเนาะ อดทนอึดมากๆ เงินทองเยอะแยะ กิจการก็ใหญ่โตเยอะแยะ เสร็จแล้วอะค่ะ เขาก็บอกว่าถึงเวลาแล้วเนาะ ที่ คุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ มันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ เงินทองก็เยอะ พักผ่อน บ้างก็ได้นะ แล้วเนี่ยเขาจะส่งสิ่งดีงามมาค่ะมาให้คุณอาจจะเป็นกัลยาณมิตรทาง partner ธุรกิจ หรือว่าจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ แต่ มันจะมาแบบทาง มันจะมาทางธุรกิจ มันจะมาในทางธุรกิจนะคะ คุณจะมาเชื่อมสัมพันธ์ในทางธุรกิจ แล้วธุรกิจของคุณนะคะ กับเขาที่มาเจอกันเนี่ย มันจะเพิ่มพูนกันนะ มันจะมีทั้งความรัก และจะมีทั้งเงินทอง ไปด้วยกันได้เลยเนาะ แต่ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบดูนานๆนะคะ เขาจะมาแบบเย็นๆ เป็นสายน้ำค่อยๆ มาเจอกันเนาะโอ้ยดีงามมากเลยค่ะ ใครมาเจอไพ่อันนี้ก็ดีงามมากนะคะ มีทั้งเงินทองอุดมสมบูรณ์ มีทั้งความรักดีงามมากๆ คนที่เข้ามาหาคุณเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ จิตใจดีนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบแล้วนะคะ วันนี้มาสั้นๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการมาเจอกันนะคะ HappyLife ไพ่ตอบคุณ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ